อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะซีลอะซีม อัมมาบะอ์ กอลัลลอฮุตะอาลาฟัสอะลูอะฮ์ละซิกรอินกุนตุมลาตะอะละมูนขอความสันติจงมีแด่พี่น้องทุกท่านครับผมการดะวะห์หรือการเรียกร้องการตักเตือนการแนะนำเพื่อเข้าสู่อัลเลาะห์ตะอาลามุสลิมทุกคนพึงต้องปฏิบัติแต่การดะวะห์คืออะไร มีความสำคัญยังไงอยากจะให้คุณพ่อช่วยอธิบายนิดนึงนะครับผม
เรื่องของการตักเตือนกัน การแนะนำกัน การห้ามปรามกัน ไปสู่แนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือเป็นหลักการขั้นพื้นฐานสำคัญทีเดียวของศาสนาอิสลาม พระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ได้เคยตรัสต่อบรรดาซอฮาบะห์ของพระองค์ว่าอัดดีนุนซีฮะห์แท้จริงศาสนานั้นก็คือการตักเตือนกันเหล่าบรรดาซอฮาบะห์จึงทูลถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ลิมันเพื่อใครกันครับท่านนบีก็ตอบว่าก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อรอซูลของพระองค์และก็เพื่อพี่น้องมุสลิมโดยรวมนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญเพราะฉะนั้นศาสนาจะเป็นศาสนาได้คนเราจะมีศาสนาได้มีอิสลามได้เราก็คือจะต้องมีการตักเตือนกันตลอดทุกลมหายใจจนกระทั่งลมหายใจเฮือกสุดท้ายเลยทีเดียวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานในตอนนี้อีกว่าวัลอัศร อินนัลอินซานะลฟีคุส อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตวะตะวาศอบิลฮัก วะตะวาศอบิศศอบรขอสาบานได้กับเวลาอัสรีแท้จริงมนุษย์ทุกคนนั้นตกอยู่ในความขาดทุนเว้นไว้แต่ผู้ที่อีมานศรัทธาอย่างมั่นคงและผู้ที่ปฏิบัติอามัลคุณงามความดีและพวกเขาเหล่านั้นมีการยืนหยัดมั่นคงในการตักเตือนกันให้ไปสู่สัจธรรมและมีความมั่นคงและตักเตือนกันไปสู่ความสบัดอดทนนั่นเองยิ่งไปกว่านั้นอัลกุรอานยังได้เตือนพวกเราเอาไว้อีกว่าวัลตะกุมมินกุนอุมมะตุยะดอูนะอิลัลค็อยร วะยะมุรูนะบิลมะอรูฟวะยันฮาวนะอะนิลมุนกัรวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮุนและสู่เจ้าจงจัดให้มีผู้ที่จะแนะนำตักเตือนกันไปสู่คุณงามความดีและห้ามปรามกันในการทำสิ่งที่เลวร้ายและผู้คนเหล่านั้นแหละคือผู้ที่ได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงนี่แหละครับจากอัลกุรอานและคำตรัสของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงทำให้เห็นว่าการดะวะห์อิสลามียะห์การแนะนำการตักเตือนกันการห้ามปรามกันเหล่านี้ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเป็นพื้นฐานของหลักการของศาสนาอิสลามเลยทีเดียวครับ
ครับและจากที่พ่อได้อธิบายออกมานะครับการดะวะห์การตักเตือนกันเนี่ยครับถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันเพราะถ้าหากว่าเราไม่มีการตักเตือนกันนะครับก็เหมือนกับถนนที่ไม่มีเส้นทางแต่สำหรับการตักเตือนกันเนี่ยเหมือนเรากำลังปูเส้นทางให้กับเราให้กับเพื่อนของเราให้กับญาติพี่น้องของเราได้เดินทางไปในทางที่ถูกต้องที่ท่านนบีได้บอกว่าอัดดินนะซีฮะศาสนาคือการตักเตือนในประการต่อมาเราจะมาอธิบายในเรื่องของการดะวะห์เนี่ยครับการดะวะห์มันจะมีเคล็ดลับยังไงอยากรบกวนคุณพ่อช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
ครับแบบอย่างที่ดีที่สุดคือแบบอย่างที่ปรากฏในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าสิ่งแรกเลยคนที่จะทำการดะวะห์ต้องมีความนุ่มนวลมีมารยาทอันงดงามอัลลอฮ์ตรัสว่าฟะบิมาเราะห์มะติมมินัลลอฮิลินฟะละฮุมวะลากุนตะฟัซซันกอลีซัลกัลบ ลังฟัดดูมินฮาวลิกได้กับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุฮัมมัดเจ้าจึงเป็นคนที่อ่อนโยนนุ่มนวลสุภาพเรียบร้อยขณะเดียวกันว่าเรากุนตะฟัซซอนถ้ามาดแม้ว่าเจ้านั้นเป็นคนที่แข็งกระด้างหยาบช้าแข็งกร้าวคนที่อยู่รอบเจ้าจะทยอยหนีกันไปทีละคนสองคนไม่มีใครอยากอยู่กับเจ้าเลยเพราะฉะนั้นถ้าหากเราเป็นคนที่มีนิสัยแข็งกระด้างผู้คนไม่อยากเข้าใกล้แน่นอนเหลือเกินครับไม่มีใครอยากจะรับฟังสิ่งคำพูดของเราสิ่งดีๆต่างๆที่เราจะแนะนำนำเสนอมันก็ขาดหายไปอีกอันหนึ่งมันเป็นความสำคัญประการหนึ่งเวลาเราจะแนะนำใครอะไรใครเราต้องแนะนำเขาอย่าใช้อารมณ์ว่ามายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุนยูฮาลักษณะของท่านนบีอัลลอฮ์ยืนยันว่าสิ่งที่ทุกคำพูดทุกการกระทำของนบีไม่ได้ทำไปเพราะอารมณ์นะแต่ทำไปเพราะวะฮีหลักการเราไม่ได้รับวะฮีก็จริงแต่เราจะนำเสนอหลักการที่ถูกต้องเราก็อย่าเอาอารมณ์สอดแทรกใส่เข้าไปในนั้นเพราะถ้าหากว่าเราใส่อารมณ์เข้าไปด้วยคนฟังเขาก็จะรู้สึกว่านั่นมันเขาแยกไม่ออกว่าเอ๊ะนี่มันหลักการหรือนี่มันอารมณ์ที่เราจะสอนสั่งเขาดีอิซฮาบะอิลาฟิรเอานะอินนะฮูตะกอฟะกูลาละฮูกอลันละยินันละอัลละฮูตะซักกะรูเอายักชาอัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกับท่านนบีฮารูนอะลัยฮิสสลามแน่นอนว่าเกินท่านเป็นถึงรอซูลเป็นถึงนบีซึ่งดีกว่าพวกเราหลายหมื่นหลายเท่าหลายระยะนะอัลลอฮ์สั่งให้ไปหาฟิรอูนแน่นอนว่าเกินฟิรอูนมันเป็นคนอหังการเป็นคนที่เลวที่สุดในนรกนั่นน่ะมันอยู่ชั้นต่ำสุดเลยแต่อัลลอฮ์ก็ยังสั่งว่าท่านทั้งสองจงพูดกับเขาด้วยกับคำพูดที่นุ่มนวลอ่อนโยนสุภาพซึ่งก็หวังว่าการที่เราพูดกับเขาอย่างสุภาพอ่อนโยนจะทำให้เขามีจิตสำนึกขึ้นมาบ้างฉุกคิดขึ้นมาได้บ้างหรือเขาจะมีความยำเกรงขึ้นมาได้
ในประการต่อมาการดะวะห์นอกจากจะมีความสำคัญแล้วนอกจากจะมีเคล็ดลับแล้วตรงเนี้ยครับ อยากจะถามคุณพ่อว่าการดะวะห์เนี่ยครับมีองค์ประกอบยังไงบ้าง
ครับองค์ประกอบสำคัญที่เราจะเห็นในเรื่องของการดะวะห์การเชิญชวนกันการเรียกร้องกันหรือเราจะห้ามปรามใครสักคนหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอุดูอิลาซะบีลร็อบบิกะบิลฮิกมะฮ์วัลเมาอิซะติลฮัสนะห์สู่เจ้าจงเรียกร้องเชิญชวนกันสู่แนวทางพระผู้อภิบาลของสู่เจ้าด้วยกับวิทยาปัญญาฮิกมะห์ด้วยการตักเตือนที่ดีงามเพราะฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญนั้นก็คือว่าเริ่มต้นเราจะแนะนำตักเตือนใครเพื่ออะไรก่อนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเพื่อแนวทางที่ถูกต้องไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองกลุ่มพวกของเราพรรคของเราไม่ใช่แต่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่เราจะแนะนำเขาชี้นำเขาห้ามปรามเขาต้องไม่ขัดกับสิ่งที่บัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นกันประการถัดมาได้กับฮิกมะห์ในที่นี้แปลว่ารู้จักที่รู้จักทางรู้จักกาลเทศะต้องรู้จักว่าตรงนี้สมควรไหมเวลานี้เขายังอยู่ในอารมณ์ที่เขาจะยอมรับฟังเราไหมเวลาแนะนำตักเตือนใครอย่าให้เขาคิดว่าฉันตามคุณไม่ได้หรอกเป็นอุลามะใหญ่ฉันไม่มีความสามารถอย่างนั้นหรอกต้องให้เขารำลึกเหมือนเสมอว่าเราไม่ใช่คนอื่นนะเราก็เหมือนกับเขานั่นแหละเหมือนกับที่อัลลอฮ์ตรัสถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าละกัดญาอะกุมรอซูลุมินอันฟุซิกุมแท้จริงได้มี รอซูลคนหนึ่งมายังพวกเจ้าอัลลอฮ์ไม่ได้ตรัสว่าขณะที่ให้นบีเราไปแนะนำตักเตือนใครไม่บอกว่านบีเป็นคนละหมาดมากไม่บอกนบีเป็นคนถือศีลอดทั้งปีไม่ได้บอกนบีเป็นคนเอาแต่ความดีเปล่าให้นบีรำลึกเอาไว้ว่าฉันก็เป็นส่วนหนึ่งจากพวกของคุณนะทำความสนิทสนมกันก่อนนะเราไม่ใช่คนอื่นนะเมื่อเราจะตักเตือนใครแนะนำใครอย่าให้คนนั้นรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ถูกเราตำหนิถูกดูถูกแต่จงตักเตือนแนะนำเขาด้วยกับวิทยาปัญญาด้วยกับวิธีการที่นุ่มนวลให้เกียรติยกย่องเขาขอยกตัวอย่างสุดท้ายขณะที่เราจะจบเรื่องของวันนี้นั่นคือขณะที่ท่านฮัสซันและท่านฮุเซนหลานชายทั้งสองสุดที่รักของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่เขาทั้งสองเดินทางผ่านไปและไปเห็นคุณลุงคนหนึ่งทำการอาบน้ำละหมาดอยู่แต่มันเป็นการอาบน้ำละหมาดที่ผิดเพราะฉะนั้นแน่นอนเหลือเกินครับการอาบน้ำละหมาดที่ผิดวิธีการไม่ถูกต้องล้างไม่ทั่วหรือทำอะไรผิดขั้นตอนอาบน้ำละหมาดผิดละหมาดอิบาดะห์อื่นก็พลอยไม่ทราบไปด้วยท่านฮัสซันบอกน้องชายฮุเซนมากับพี่หน่อยแล้วก็เดินไปหาคุณลุงคนนั้นแล้วไปบอกคุณลุงคนนั้นคุณลุงครับคุณลุงช่วยเป็นกรรมการตัดสินให้ผมหน่อยเถอะช่วยดูให้ผมกับน้องเนี่ยใครอาบน้ำละหมาดถูกใครอาบน้ำละหมาดผิดแล้วก็ทั้งสองก็ให้ไปอาบน้ำละหมาดเป็นการอาบน้ำละหมาดอย่างที่ถูกต้องเรียบร้อยทีเดียวพออาบน้ำละหมาดเสร็จเท่านั้นเองคุณลุงบอกว่ามาชาอัลลอฮ์สมแล้วล่ะที่เธอทั้งสองเป็นหลานชายสุดที่รักของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเธอเตือนฉันได้อย่างนุ่มนวลเหลือเกินสิ่งที่เธอเตือนฉันในขณะเนี้ยฉันรู้เลยว่าเธอทำการอาบน้ำละหมาดที่ถูกต้องเธอเป็นปราชญ์เป็นครูที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉันทีเดียวที่ฉันมีความภาคภูมิใจมากฉันต่างหากที่เป็นคนอาบน้ำละหมาดที่ขอบคุณเธอทั้งสองอย่างมากมายทีเดียวนี่แหละครับแบบฉบับที่บรรดาซอฮาบะห์ลูกหลานท่านรอซูลได้ยึดถือกันมาโดยตลอดและได้รับผลสำเร็จท่านดุนยาและอาคิเราะห์เลยทีเดียว
ครับและจากที่คุณพ่อได้พูดมาก่อนนั้นเนี่ยครับผมสำหรับผู้ที่จะทำการดะวะห์ผู้ที่ทำการตักเตือนพี่น้องของเขาเพื่อนของเขาจะต้องตักเตือนเพื่อเข้าหาอัลลอฮ์และในประการต่อมาตักเตือนด้วยกับฮิกมะห์ฮิกมะห์ในที่นี้แปลว่ากาลเทศะเราจะต้องรู้วิธีการพูดพูดยังไงให้คนฟังพูดยังไงให้ถูกเวลาพูดยังไงให้ถูกที่และในประการสุดท้ายก็คือวันเมาอิซอดิลฮัสนะตักเตือนกันด้วยกับมารยาทที่ดีพูดกันด้วยความนุ่มนวลตักเตือนด้วยความนุ่มนวลใช้คำพูดที่ไพเราะใช้คำพูดที่สุภาพไม่ใช่ตักเตือนด้วยกับคำพูดที่หยาบคายหยาบช้าแข็งกระด้างตรงนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การดะวะห์การตักเตือนของเรานะครับไปสู่ผลสำเร็จสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนด้วยกับคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์